ป๊าด พ่อใหญ่
เออ
เห็นข่าวนี่ไป
ข่าวหยังอีกเนี่ย
ตบเท้าเข้าไหทองคำเรคคอร์ดรัวๆ ศิลปินมากหน้าหลายตาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แวดวงหมอลำเปลี่ยนไปเป็นแนวอินดี้หลายขึ้นแล้วเด้พ่อใหญ่ ก่อนหน้านี้เมื่อวานเนาะพ่อใหญ่ ทางค่ายประจักษ์ชัยไหทองคำของนายห้างประจักษ์ชัยนี่ล่ะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์พ่อใหญ่ วันนี้ยินดีต้อนรับสาวลำซิ่ง ก เพิ่นว่า พรุ่งนี้เปิดตัวนางเอกหมอลำระดับท็อปไฟว์ชื่อดัง ช ในวงเล็บบุญพาวาสนาส่ง ถึงเวลาก็มาเอง บ่มีดีลลับเด้อ ขอบอก
โอ้
ชื่อย่อรอบแรก มื้อวานนี่ส่งชื่อย่อมาก่อน ช ว่าซั่น
ช นี่แม่นหยังแน่นอน
ช นี่แม่นหยัง แล้วก็ตามด้วย ก
ก อีก
ก แต่ว่า ก ตอนนี้เปิดแล้ว
โอ้
ล่าสุดทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำพี่น้องเพิ่นได้ออกมาโพสต์ ยินดีต้อนรับพรรณนิภาไก่ไหทองคำ สาวลำซิ่งกระแสแฮงจากเลิงนกทาจังหวัดยโสธร คิวงานแน่นตั้งแต่ก่อนเข้าค่าย มื้อนี้เข้าสังกัดกับไหทองคำเรคคอร์ด พร้อมใส่ไกด์เพลงแรกทันที ไปส่งแน่ ไปส่งแน่เพิ่นว่า ชื่อเพลง ชื่อเพลงพ่อใหญ่ หลังจากที่เซ็นสัญญา เซ็นสัญญาปุ๊บ เตรียมทำเพลงเลยพ่อใหญ่ ส่งไกด์ให้กับอาจารย์จินนี่ภูไท เรียบร้อย เซ็นปุ๊บเฮ็ดเพลงปั๊บทันที ผ่านไปหนึ่งท่านสำหรับศิลปินที่เข้าค่ายไหทองคำเนาะ นั่นก็คือพรรณนิภาไก่ไหทองคำนี่แหละพี่น้อง แล้วหลายๆ คนบอกว่าอีกผู้หนึ่ง ช ช นี่คือผู้ใด
ช ติ
ล่าสุด ช นี่เฉลยออกมาแล้วพ่อใหญ่ เชอรี่ปิยพรพี่น้อง
โอ้
เชอรี่ปิยพรนางเอกหมอลำระดับท็อปไฟว์ ดีลไม่ลับกับค่ายไห วานนี้เพิ่นว่า บินด่วนมาเจอกันเย็นนี้ เพิ่นสิเปิดโตมื้อนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2566
เชอรี่ปิยพร
เชอรี่ปิยพร
เข้าไหแล้ว
ซบไหทองคำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก่อนหน้านี้
เอ้า ตอนแรกเพิ่นลงจาก ค่ะ หมอลำวงใดก่อน สำหรับน้องเชอรี่เว้าให้พี่น้องฟัง
เริ่มแรกเลย ฤดูกาลก่อนเนาะพ่อใหญ่ บ่แม่นฤดูกาลที่ผ่านมา ฤดูกาลก่อนนี่สำหรับเชอรี่ปิยพร เป็นนางเอกที่มาด้วยความสามารถอยู่กับหมอลำใจเกินร้อยของบอสบอยสิริชัย แล้วเพิ่นก็มีเหตุผลส่วนตัวของเพิ่นนั่นล่ะ อย่างที่ FC แฟนคลับหลายๆ คนฮู้กัน เพิ่นได้ตัดสินใจลงจากหมอลำใจเกินร้อย ฤดูกาลที่ผ่านมาไปขึ้นกับระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอพ่อเปีย
ลงจากหมอลำ
ใจเกินร้อย
ลูกไปขึ้นหมอลำพ่อ
แม่นค่ะ ซึ่งทางด้านของบอสบอยเพิ่นก็ได้มีการฝากฝังน้องนี่ล่ะ เชอรี่ปิยพร ให้พ่อเอดูแลต่อเนาะพี่น้องเนาะ หลังจาก ค่ะ หลังจากที่อยู่กับระเบียบวาทศิลป์ เชอรี่ปิยะพร เพิ่นก็ได้ตัดสินใจลงจากระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็มาเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวของเพิ่น บ่ว่าสิเป็นขายลอตเตอรี่
ออนไลน์
แล้วก็ล่าสุดนี่เพิ่นเพิ่งสิเปิดธุรกิจใหม่ของเพิ่น
อิหยังล่ะ
ขายน้ำชาพ่อใหญ่ เป็นร้านน้ำชากัตโตะพี่น้อง บอกแบรนด์เพิ่นก็ได้ ร้านชากัตโตะเพิ่งสิเปิดไปใหม่ๆ เฮาก็สิเห็นบรรยากาศเนาะ
กัตโตะนี่เป็นแฟรนไชส์เนาะ
เป็นแฟรนไชส์ แม่นค่ะ นั่นล่ะ แล้วก็หลังจากที่ก็เรียกว่าเพิ่นก็สิอยู่โตแล้วสำหรับธุรกิจของเพิ่น ก็เลยได้ความคิดฮอดคิดถึงหมอลำมันอยู่ในสายเลือด เสียงร้องเสียงลำจังซี้แหมพ่อใหญ่ อยู่ในสายเลือด ได้ตัดสินใจมาขึ้นกับไหทองคำเรคคอร์ดอีกครั้งหนึ่งสำหรับเชอรี่ปิยะพร เอฟซีแฟนคลับสามารถตามเชียร์ ตามให้กำลังใจน้องเชอรี่ได้ เอฟซีแฟนคลับเพิ่นหลาย เพราะว่าหยัง เป็นคนน่ารัก หนึ่งละน่ารักมากสำหรับเชอรี่ปิยะพร สอง เป็นคนกตัญญู พ่อใหญ่ มีความกตัญญูฮู้คุณ
เออ
นั่นล่ะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินพ่อใหญ่
เสียงดี คุณภาพ แม่นค่ะ เว้าเรื่องประสบการณ์ในการร้องการลำนี่ คือว่าบ่ธรรมดา
ค่ะ
เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆ ในวงการหมอลำเลยพี่น้อง สำหรับเชอรี่ปิยะพร
ค่ะ
แล้วก็มีเอฟซีแฟนคลับนี่หลายแฮง
แม่น
ว่าจังซั่นซะ แล้วสำหรับค่ายไหทองคำเนาะ ถ้าสิเว้าไปแล้ว ภายใต้ผู้นำก็คือนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ คนยโสธรนี่ตัว
ค่ะ
เออ ว่ากันว่า โอ้ มันสิไหวบ่ไหนะ
เอาเป็นหยังพ่อใหญ่
ย่านไหแตก
เป็นหยัง
ศิลปินเข้าหลายแฮงปีนี้
โอ้
เออ คือบ่เปลี่ยนซะนายห้าง เอาเป็นประจักษ์ชัยโอ่งทองคำจังซี่บ่ เพราะว่า
เปลี่ยนจากไหเป็นโอ่งสิ
แม่น เพราะว่านั่นศิลปินหลายแฮง
ศิลปิน
ก็ยากอีกล่ะบัดนี้คันเอาโอ่ง
ฮะ เป็นหยัง
แบกบ่ได้
แบกบ่ได้
เพราะปกติเราไปไสเราสิแบกไหไปนำ
นายห้างเราสิแบกไหไปนำ
แม่น ไหทองคำเพิ่นนั่นล่ะ
แม่นแล้ว แล้วก็คือจังพ่อใหญ่ว่านั่นล่ะพี่น้อง สำหรับฤดูกาลนี้เนาะ พ.ศ. นี้เนาะ ศิลปินมากหน้าหลายตา เดินพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากัน
ตบเท้าเข้าไหเบิดเลย
เข้าไหหลายอีหลีพี่น้อง
บ่ว่าสิเป็น
พี่ดาราธัญพร
โอ้ย
นุชวิราวัลย์ แล้วก็พี่อะไรนะ พี่สอนสินชัย
บุญชูบัวผาง
แม่นค่ะ
พี่ไม่มีสิทธิ์จะคิดไขว่คว้า
ค่ะ นั่นล่ะ
แล้วบัดที่นี่ไผอีก โอ้ย หลายคนแฮงเด้
หลาย
แล้วก็มาน้องไก่ น้องเชอรี่อีกบัดที่นี่
แม่นค่ะ
แล้วศิลปินที่อยู่นั่นก็ว่ากันว่าคุณภาพล้วนๆ บ่ว่าสิเป็นยูกิ
ค่ะ
แล้วก็ลำไยจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ศิลปินมากมายพี่น้องแล้ว
ค่ะ
ปล่อยซิงเกิลกันว่ารัวๆ ใส่ไก่ล่ะบ่ เพิ่งสิเข้ามาอยู่น้องไก่นี่
แม่นค่ะ ก็คือว่าเซ็นสัญญาปุ๊บจ่ายเงินกันแล้วก็นี่ล่ะ ส่งไก่ให้กับอาจารย์จินนี่ภูไทเรียบร้อยแล้ว
โอ้ นี่บ่ที่ว่าเป็นกระแสกระแสเหรอ
จังได๋พ่อใหญ่
จำได้บ่ช่วงหนึ่งที่ว่านางเอกกอดีลไม่รับ ดีลไม่รับอยู่ เอฟซีแฟนคลับพากันเถียงกันว่าซั่น กอใดน้อ นั่นล่ะ โอ้ สรุปแล้วก็เป็นไก่
สำหรับ FC แฟนคลับของน้องเชอรี่ปิยพรก็สามารถตามไปให้กำลังใจน้องได้ บ่ว่าสิอยู่ค่ายใด ก็ตามไปให้กำลังใจกันได้คือเก่า สำหรับ FC แฟนคลับ เห็นบ่ ขนาดน้องยูกิเพ็ญผกา FC แฟนคลับเพิ่นตามมาให้กำลังใจ หลังจากที่มาอยู่กับค่ายไหทองคำเรคคอร์ด ก็เรียกว่าฮอตปังอีหลีสำหรับน้องยูกิเพ็ญผกา นั่นล่ะ นักปั้นมือทองแห่งยุคอีหลีเด้พ่อใหญ่
แม่น
สำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ
นายห้าง นายห้างไห
แม่นค่ะ
นั่นล่ะพี่น้อง บัดที่นี่ นี่แหละคือเส้นทางของศิลปินพี่น้อง
ค่ะ
มีขึ้นวงนั้นลงวงนี้ จากวงนี้ไปเป็นศิลปินอิสระ
ค่ะ
ศิลปินอิสระเสร็จ
ค่ะ
ก็เข้าค่าย เข้าค่ายก็บ่แน่ อาจสิลงจากค่าย เห็นบ่นางเอกกล้วยเพิ่นก็ยังขอลง
ค่ะ
ก็คือสัญญากันสวยงาม
ค่ะ
เออ มันไม่แน่นอนเส้นทาง คือว่าหาสิ่งที่ตัวเองใช่นะแม่
ค่ะ
หาสิ่งที่ตัวเองชอบ
ก็คือจั่งเปรียบไปแล้ว คือจั่งเฮาเฮ็ดงานนี่แหละพ่อใหญ่ แม่นบ่ล่ะ เออ เฮาเฮ็ดงาน เฮาอิ่มโตอยู่กับบริษัทนี่แล้ว เฮาก็ไปลาออก เฮาก็ไปขึ้นกับบริษัทใหม่จั่งซี้เปรียบเทียบแล้วศิลปินเพิ่นก็คือกันนั่นล่ะพี่น้อง
แม่น
เป็นกำลังใจให้คือเก่าสำหรับเชอรี่ปิยพร เก่งขยันสวยเสียงดี นั่นล่ะ แต่ว่านายห้างเพิ่นว่าแล้วพ่อใหญ่ สำหรับเชอรี่ปิยพรต้องลดหุ่นอีกจักหน่อยเพิ่นว่า จัก 4-5 กิโล
โอ้ย คราวเดียว
มันจั่งสิเข้าคอนเซปต์เพิ่นจั่งซี้แหม คอนเซปต์ของไหจั่งซี้นะ
ส่วนมากไหจะเทงานลงผับเป็นส่วนใหญ่บอกพี่น้องตรงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับค่ายไหทองคำเป็นค่ายที่ว่ากันว่า ส่วนใหญ่แล้วศิลปินจะเป็นสายเอนเตอร์เทนเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ แม่น
เนาะพี่น้องเนาะ ยูกิเพ็ญผกา
ค่ะ
เออ ถือว่าเก่งเด้ เด็กน้อยผู้นี้ เป็นนางเอกหมอลำ
ค่ะ
กับเพชรได้ดี
ค่ะ
พอมาเป็นศิลปินของค่ายไหทองคำ หลายๆ คนมองว่ามันสิเข้ากับลุคน้องบ่ เข้ากับลุคน้องบ่
ค่ะ
น้องก็ปรับโต เออแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เอาจนว่าตอนนี้กลายเป็นศิลปินตัวท็อปของค่ายไหไปแล้ว เชอรี่กะเฮากะต้องมารอลุ้นกันเบิ่งว่า น้องจะทำได้ดีขนาดไหนในเส้นทาง
ค่ะ
ของค่ายไหทองคำพี่น้อง สำหรับมื้อนี้จากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ เป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนา ปุ๋ยกะแพง น้ำกะแล้ง ราคาข้าวอย่าให้มันถืกส่ำมาม่ากันแล้วกันพี่น้อง เอ้าฝากรัฐบาลชุดใหม่ไว้นำ
ค่ะ
จักสิได้ง่ายบ่ดอก สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ